สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ป้าจ๋าน้องนาริตะจ้า ในที่สุดก็ได้นอนกับป้าอีกหนึ่งคืนนะคะ เอ้ยวันนี้พ่อสิขาหมูกินค่ะเมื่อไงล่ะจับหมูแกงโอ้ย
ขาหมูลุงว่ะ
ขาหมูคุณลุงเลย คุณลุง ลุงเอ้ยลุง
ให้ลูก
เอินลุงเอินลุงเอินลุง
ลุกไปละลุกไปละ ไปไหน ไปหนังไปหนังไปหนังมาบุ้งดูนี่
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงคุณลุงนั่งลง
จุ๊บหมูจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บหมูจุ๊บหมู
จุ๊บหมูได้ลูกจุ๊บหมูนะ จุ๊บหมูนี่
<laughs> เป็นใช้บาทเลย
จุ๊บหมูนี่
ฮะ
จุ๊บหมูนะ นี่ คนนี้สิจุ๊บหมูไป จุ๊บหมูได้ลูก
นาริตะอันซ่อนหมูเพิ่นอยากข้างสมุนนั่นเนี่ย
เอาเอา เอาข้างอีหนูบ่ลูก ฮะข้างอีหนูนี่นี่ ข้างอีหนูนี่
ใจอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว ไปมากเลยตัวนึงอยู่ใส่บ่เนี่ย
ตัวนึงใส่วะ
พี่พี่พี่
เดี๋ยวลุงเอาหมูมาให้อีก
ไปมาเฮี้ยงกันกันเหรอ นี่ตาเขาจะเห็นตัวเดียวด้วยเนี่ย
โอ้ตัวนี้ขนาดอะไร
อู้นาริตามีหมูอีกหนึ่งตัว ดีใจไหมคะ
หมูอีหนูด้วยเนี่ยนี่
โอ้ โหว่าสั่น
อีหนู
โอ้มีหมูเยอะแยะเลยอู้ หมูน้อย
ลูกเหลือให้อีหนูด้วยน่ะ
หมูจ๋า พี่หมูจ๋า จ้า จุ๊บจุ๊บพี่หมูด้วยจุ๊บจุ๊บพี่หมู จุ๊บจุ๊บ โอ้นาริตาคือมีหมูหลายตัวแท้ นาริตาหยอดเสมอได้นี่ อู้ บอกภาษาอีหยังล่ะลูกหวด อู้ใครมีลูกหมูสองตัว เอ้ย อุ้ยเก่งคักเวนาริตาเนี่ย หมูจ๋า พี่หมูจ๋า พี่หมูจ๋า จุ๊บจุ๊บพี่หมูหรือยัง จุ๊บจุ๊บพี่หมูหรือยังคะ หนึ่งสองสามจุ๊บจุ๊บ <laughs> อันหนึ่งสองสามจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บพี่หมู นอนย่ำไหนนอนมันนี่เนาะเขาจะตื่นค่ะเขาจะตื่น เพิ่งตื่นค่ะ คุณลุงหอบผมมาอีกแล้ว
ได้ลูก
คุณลุงสวัสดีหรือยังคะ
สวัสดีครับ แล้วลูกนะสวัสดีจ้านะลูกสวัสดีจ้านะอีหนูก็มีหมูหลายตัวสิลูกฮะ อีหนูมีหมูหลายตัวนะลูกนะ จุ๊บนะลูกจุ๊บนะเบิ่งลุงพาจุ๊บหมูนะจุ๊บหมูก่อน นี่ให้จุ๊บหมูเป็นบ่ ฮะ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บโอ้ย
เมียบใส่แล้ววะเนี่ย นะครับว่าข้างเมียบใส่
เอาจุ๊บดังหมูจุ๊บดังหมูบ่ลูก
อ่ะจุ๊บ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 
อ่ะจุ๊บดังหมูได้นี่ จุ๊บจุ๊บ นี่
เอาจุ๊บคนละตัวกับคุณลุงเลยจุ๊บ
โอ้
ว้ายเก่งมากเลย
ย เออ นั่นลูกนะ จ้า
คุณลุงเตรียมตัวอาบน้ำคุณลุงนะ
นี่ ลุงอาบน้ำกันเด้อ ไอ้เสียมาหยอกหลานให้เบิ่ง
เอาหน่อยเข้าไปสักที่อันรถนะ
ของลุงเหรอลุงเหรอเก็บมาหลายเทื่อ ลุงอาบน้ำกันเด้อ
เจียมอะไรเจือด้วย
เดี๋ยวลุงอาบน้ำกันลูกเดี๋ยวลุงมาหาเด้อ เด้อหยอกหมูหน่อยเด้อเด้อ เดี๋ยวลุงอาบน้ำกันลูกอยังไงแหละ
ลุงจะพาไปโอ้
เดี๋ยวลุงอาบน้ำกันเด้อเริ่มปากให้เด้อ
ลูกเออ คุณลุงไปอาบน้ำค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายลุงอาบน้ำกันเด้อ
<laughs> คุณลุงอาบน้ำเดี๋ยวคุณลุงก็มาค่ะ ยศอย่าเล่นกระดาษอย่าเล่นอ่ะเช็ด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 หมูเช็ดหมูเช็ดหมู เดี๋ยวเช็ดหมูนะอ่ะ เช็ดปากให้คุณหมูด้วย อ่ะเช็ดค่ะเช็ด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  เช็ดค่ะเช็ด เช็ดให้พี่หมูด้วยค่ะพี่หมูเช็ดหน้าพี่หมูด้วย เบิ่งคุณคนสวย คนสวยมานอนกับคุณป้าอีกนะคะ เมื่อนอนน้าเมย์ได้ขึ้นเดี๋ยวก็มาหาป่าคือเก่า มาหาป่าคือเก่า ลุงพี่หมูกัน อ่ะหันหน้าพี่หมูมาให้ป้าดูหน่อย พี่หมูของตุ๊ตะหน้าเหมือนตุ๊ตะไหมคะอ่ะเช็ดค่ะเช็ดปากให้พี่หมูด้วยเช็ด เช็ดค่ะเช็ดโอ้ยเหมือนตุ๊ตะเลย เอาเช็ด เช็ดหน้าให้พี่หมูค่ะ ลูกหมูสามตัว ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นข้าจะเป่าบ้าน ข้าจะขู่คำรามให้บ้านจากเจ้ากระจุย ก๊อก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  เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่เปิดข้าจะขู่คำรามให้บ้านเจ้ากระจุย นี่ไงลูกหมูสามตัว ลูกหมูสามตัว ก๊อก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  เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นข้าจะขู่คำรามให้บ้านเจ้ากระจุย ก๊อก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 ลิตะก๊อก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  หันมาหันมาหันมา ป้าเอาหมูไปเสี่ยงกันเด้อ เอาพี่หมูไปเก็บแล้วนะ ลิตะ พี่หมูไปเก็บแล้วนะ ก๊อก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 เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่เปิดข้าจะขู่คำรามให้บ้านเจ้ากระจุย เอาถูลูกถูถูถู ถูบ้านลูกถูบ้าน นี่ คนสวยของป้าจะนอนตอนไหนคะ โอ้ยกระดาษทิชชู่ นี่ตาอีหยังนั่น ฮะ ก็ถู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 บ้านถูบ้าน ถูบ้านค่ะถูบ้านถูถู ถูค่ะถู ถูบ้านค่ะถูบ้าน ถูลูกถูถูถู โอ้ยเก่งจังเลยมีคนช่วยถูบ้านด้วย หันหน้ามาก่อนค่ะ โอ้โหถูแล้วก็เตะความเอา อุ้ยเตะพี่หมูเตะพี่หมูพี่หมูเจ็บพี่หมูเจ็บ โอ้ยโอ้ย หน้าผู้ใดเนี่ย
โกโก้
ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ไม่งั้นข้าจะขู่คำรามให้บ้านเจ้ากระจุย ก๊อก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  เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นข้าจะขู่คำเล่าให้บ้านเจ้ากระจุย ขอบคุณค่ะ จ้า มาให้ป้าค่ะ มาให้ป้าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะก็มาทายเบิ่งนาริตะว่าเพิ่นตื่นขึ้นเพิ่นจะเฮ็ดอีหยังเพราะว่าเพิ่นจะตื่นเนาะค่ะเขาจะอาบน้ำแล้ว ไม่รู้หนูจะนอนตอนไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ไปหาลูกแล้วคุณ
ให้ลูก
หนูยุ่งสิเขาลูกปีนไปคุณลุงยุ่งสิเขา แค่นี้นะคะ
ไปลูกไป
เดี๋ยว
ไปได้แล้ว
สักครู่มาไล่ใหม่ โอ้มาไล่เอาสามารถทายมาจากบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ตอนนี้ตัวไหนแข็ง